เอายังเอายัง เอาแล้วเอาเชิญนั่งเลยครับ
เชิญ
เดี๋ยวนายอำเภอมานายอำเภอจะมาจากงานศพ เอาอันนี้ไหว้อะไรเนี่ย
ยายเก๋เก๋ไปเอารถเอ็มดีโอมาให้หน่อย
เกมกินยายัง
มานั่งนี่ที่ลาร่วมกันแล้ว
มาครับมา
ไว้นี่ก็เอาไว้นี่ก็ได้
มากาฟิลมาพี่โก้มา
ให้พี่โกอันหนึ่งให้พี่เก๋
โก้มา เอาให้พี่เขาด้วยอันนี้ มากาฟิลมากาฟิล
ย่ามาพ่อตา
ระวังไฟตรงนั้นด้วยนะกาฟิล ไฟหยุดไฟ ระวังไฟ ไฟ
เอาเด็กเพชรสลากเลยมันบ่เก็บ
เห็นแล้ว
นี่ถึงเบอร์15บ่
15
ใครคนแรกตาใครคนแรก
ให้เด็กก่อนไหมให้เด็กเขาก็อยากจับ
เต้น
พี่โก้เขาจะไป
มาแล้ว
ต่อกันไปให้ตาสิเปิด
ให้ตาเปิด
ให้เด็กสุด
โก้มาดิลูก
ฟิวกับลีโอก่อนลูก
เก็บไว้ก่อน มานั่ง
เอาเลยเอาไปไหนก็เอาไปไหนก็เอา จับทีละคนลูกเก๋มาก่อน
เอาเดี๋ยว ใจเย็นมันมีวิธีการ จับฟรีๆไม่ได้
มานั่งเลย
ต้องใส่ซองด้วย
โอ้
คนแรกใส่ซอง500เอาละเด้อทีนี้ ผู้อาวุโสสามผู้อาวุโส
เสียของเลยเหลือเขาดอก
เดี๋ยว อ๋อตาบอกคนแรก ตาคนแรกเปิดแล้วบอก
เปิดแล้วบอก
โอ้อุตส่าห์ว่าจะให้ใส่ซองเนาะ แต่ตาก็บดีเนาะ หมายเลข 5ผู้ใดหมายเลข5
อุ้ย ไปช่วยดูหน่อยนะป้านา
หมายเลข5มา ของผู้ใดหมายเลข5
ไปเรียงไว้
หมายเลข5ของใครลูก ของลีโอมาเลยลีโอมามอบให้ตาเลย
ได้ตาได้กินปีโป้
มา เฮ้ย
แสดง
หมายเลข5ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น กาฟิลมากาฟิล เดี๋ยวกาฟิลมอบให้ตาใจเย็นลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ ของกาฟิลของกาฟิลของกาฟิล
อ่ะ กาฟิลมามอบให้ตา
แม่จับกาฟิลไป
มอบให้ตาอวมลูกเอาส่งมอบให้ตา เอามอบให้ตาเร็ว
หยุดกินหลังกล่องหยุดเอากล่องมาถ่ายนะ
ใส่แจกก่อน
เออ
ไปยืนมอบตรงโน้นไปมอบตรง
เอาตรงนี้ก็ได้ไหม
ต้องมอบด้านนู้น
เด็กๆคนแก่ไม่เป็นไรหรอกนะ
นี่ไปให้ลุงแอ้เลย
ให้ลุงแอ้ให้ลุงแอ้
เอามา แทนแทนแทนกาฟิลผลการจับออกมาแล้ว หมายเลข1 เป็นของใครหมายเลข 1แลกกันแลกกัน
ว้า ของตาของตา แลกกันแลกกัน
เป็นของตา
แลกกันแลกกัน
ถ้าอวมนี่ใส่แบงค์500ไว้หรือเปล่าไม่รู้
ตา อนมมา
ถ่ายนะ
ตามอบให้หลาน
500
พี่โก้ถ่าย
มันจะต้องวนเลย อ๋อสลับแมนยูและเรา ถูกชะตาแมนยูมันแพ้บ่อยช่างมัน <laughs> หมายเลข12
พวกผ้าห่มบ่มาเลย
12ของใคร หมายเลข12ครับ
ถ้าของบ้านนู้นน่ะจะเป็นประมาณ8
12 ใจเย็นๆ
กับ 9
12 12 12อยู่นี่เกมมอบให้ยายเลย ป้ามอบให้ยาย
จะบอกว่าคู่ปรับกันคู่ปรับ
ถือดีๆถือดีๆถือดีๆมันจะตก
หยุดบังคอยเลย
เอามอบยิ้มยิ้มลูกยิ้ม
ยายใส่แมสทำไมยาย
เกมจับที่นี่
เดี๋ยว ขอพรยายบอกห้ามด่าเลยนะบอกเนี่ย ห้ามด่าเลยขอพรยายห้ามด่าเลย
เกมจับ แมนยูเหลือครับ
แม่
ชุดเรา เอาละเอาเกมลุ้น เดี๋ยว แมนยูหมายเลขอะไร หมายเลข 9โชคดีมันยังอยู่ครับ
ไปเลยจ้ะ
เบิ่งดีๆเลยเก้าก็เลยหกอ่ะ
ฮะ
ก็เลยหกเบิ่งให้ดีเลย
ครับขีดไปปะถ้าพอขีดไปพี่ได้หมายเลข6พี่อ่านหมายเลข9นะ หมายเลข13ครับ
คุณ
ของใครเอ่ย หมานลูกหมาน
มา
อยู่ข้างในมันมีทั้งเงิน มันมีทั้งทอง มันมีหลายอย่างอ้าวยินดีด้วยไอ้ลูกชาย
พี่โก้พี่โก้
ถ่ายรูปลูก เนี่ย ต่อไปพ่อจับใช่ไหม สาธุรักกันชอบกันแมนยูด้วย
อยากใส่หรือเปล่า
โอเค
ไม่ได้แล้วนะที่นอนนะสองคนนี้นะไม่ได้
เออยายร่มหมดสิทธิ์
ยันไหนแต่เสนา
เอาเลย สิ่งที่อธิษฐานเป็นจริงครับหมายเลข9ครับ
ที่นอนจริงๆ
บอกว่าลูกแกบอกว่า
หมายเลข15
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะ
เอาไปเห็นก็เลยส้มเดียวกันเว้ย
โอ้ เขาบอกว่า เขาบอกว่าเอาไว้นอนด้วยกัน
การเกิดมาคู่กัน
เก็บไว้ก่อนนะ
สั่งหมูอีกเลย10 โลเลย
ต่อไป
9 กับ 10เด้อ9 กับ 10
จะเบอร์10
หม้อนี่หม้อไอ้หมูกระทะ
มา ถ้าแมนยูแลกกันเด้อ เดี๋ยว เลข9ได้ขีดไหมบ่ เลข6ได้ขีดบ่
เอาเธอขีดดินะ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
มีลายมือหนูอยู่หนู
ว่าเดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อนเพราะมันมีเหตุแล้วตอนนี้
ขอร้องว่าอย่าละ
ไม่อำครับอันนี้ไม่อำ
เดี๋ยวฟังก่อน
ไม่อำครับ
อันนี้ลายมือฉันไม่ได้ขีด
แต่หนูว่าขีด
แต่เลขเก้าก็เลขหกมันจะต่างกันอยู่เทียบเขียนน่ะ
เลข9มีปลายงอนะโอ้ย อุตส่าห์
ตอบว่าเลข9ให้2เลย
อุตส่าห์เถียงให้ ของใคร หมายเลข6ลีโอ มามอบให้ป้าเลยมา ดีครับหมายเลขไหนก็ดีครับ ใช่ครับ นี่เลยอร่อยเลยลุงนี่แหละจะกินเอง
ไม่น่าบอกเลยนั้น8กับ 9ไม่น่าบอกเลย
โอเคเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เยี่ยมมากเลย
กระบะยังว่างอยู่กระบะไปกรุงเทพยังว่างอยู่
อะไร เออนะ เดี๋ยวมันจะไม่หมด โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
มันอยู่จับ
พนมมือสาธุเอาอะไรเอาแมนยู เอายิบ
พี่โก้ถ่ายรูปนิ่งหน่อยพี่โก้
จับมาหนึ่งอัน ถ้าเตาย่างเอาไปเลยนะหนึ่ง เอาอันไหนลูกเอาในมือให้ลุง
อะไรครับ
เดี๋ยวนะออฟเดี๋ยวนะให้นะออฟทำบึ้ม
ว่าคนถ่ายรูปมันเยอะกว่าคนจับนั่นนะ ระวังเหยียบขากันเด้อคนถ่ายรูป หมายเลข4ครับ
ไกลแก้ใจเหรอ
เป็นของใครเอ่ย
ของใครอย่าดู
อ้าวของพ่อยุทธ
อ๋อพ่อยศ
ของนายยุทธของนายยุทธ
มาลีโอได้
ลีโอมอบให้ลีโอลูกเอารับลูกสวัสดีครับรับก่อนสวัสดีครับ
โอ้
ครับลูกครับ
ครับนั่นแหละ
เอาไว้ให้พ่อกินนะ
เก่งเก่งลีโอเก่ง
ยินดีด้วยเอาต่อไปนะยุทธ
เลขเก้ามันอยู่ตรงไหนวะ
สื่อต่อด้วย
เอาสินะคันผมจับเลขเก้าเดี๋ยวผมขายตัวเอาวะ ประมูลมาเท่าไหร่ประมูลมา
จะประมูลเอามานี่มานี่ จากเลข9มันอาจจะกลายเป็นเลข6ก็ได้ เพราะเราเขียนเลข6ไว้2ตัว
เดี๋ยวเทียบกันแต่จำเลขมือได้ไง
โอ้เมนอิลีซัมไหม หมายเลข10ครับหมายเลข 10ของใคร
โอ้จำได้
ของเมีย
โอ้
กันเกิดมาคู่กัน
เดี๋ยว
รางวัลใหญ่เลยเนี่ย
เดี๋ยว ตกลงกันไหมแม่นบ่
เกิดมาคู่กันเกิดมาคู่กัน
โตดมันโตด มันโตดมาเสียเอาเก่ามันไม่ได้สีมันโตด
เกิดมาคู่กันเกิดมาคู่กัน
โอ้โห เมื่อกี้เกือบเดี๋ยว ได้หนีบมามั้งได้หนีบตามซอก
มันโตดมันดิ่งใส่มือเลยตัวนี้นะ
มันอ๋อมันเด้งมันเด้งมันเด้งยินดีด้วยครับ
มันดิ่งใส่มือเลย
ถ้าจะไม่เอากลับกรุงเทพก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าฝากไว้ยินดีรับ เอาละครับ
มันโตดเนาะมันดิ่งใส่มือเองเลย
เดี๋ยวหมายเลขที่ผมชอบซะด้วย หมายเลข11ครับ หมายเลขที่ผมชอบ Lucky Number สวมหมายเลข11อ้าวมอบให้นะลูกมอบให้นะยินดีด้วย
เอายัง
ก็ไปด้วยกันไม่ใช่เหรอเราซื้ออะไรกัน
น่ารักทั้งผู้ให้นะยินดีกับผู้รับนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับหม้อกระทะนะครับที่จะมอบไว้ให้บ้านหลังเขียว <laughs> เดี๋ยวทำหนังสือขอบคุณล่วงหน้าคนต่อไปครับเจ้าเก๋
8
หมายเลขโอ้ไม่ได้ลุ้นเลยเว้ยโอ้ยนอ
ของนะ
เอาไหมหมายเลข8
มาของนะ ของหนูของหนู
แอนของแอนที่นอน
พี่นอน
ที่นอน
โอ้ที่นอน
ของแม่
ขอแลกได้ไหมแลกเป็นแมนยู
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นเป็นอะไรอ๋อสวยสวยครับสวย
พี่โก้ถ่ายยัง
สวยสวย
เก๋
โอ้ไอเก๋ เอาละแมนยูมาลุ้นกันครับ นักออฟเนี่ย อ้าว ให้น้าจับ ต่อไปครับ
โอ้ยอย่าบอกนะว่าจับได้ของ
จับได้ของเจ้าของ มานี่เอามาลุ้นหน่อยเฮ้ย ตายแล้วตายแล้ว
คนอยากลุ้นเองเนาะ
ห่วย เลข9ปลายงอเนาะ อันนี้เลขยังไง ผู้ใดเขียนตัวเลขคืออ่านบ่ออก
แก้มแก้ม
หมายเลข2ครับนี่ เขียนสวยครับเขียนสวยผมแก้ม
ของยายของยาย
ของยาย
ยายไปมอบ
ฮะ
ยายไปมอบ
เบามาก
ไอ้เบาๆนั่นแหละเงินไม่รู้อะไร ถ่ายเอกสารใส่มาเต็มเอียดเลย ระวังเหยียบตานะลูก เอาเหลือกี่ชิ้นลูก 4โอ้เหลือของแก้มใส
โอ้ไอของที่เขาอยากได้นี่มันเหนียวจริงๆเลยนะ
เหลือของย่า ของนักออฟเอาละ
เดี๋ยวของนายแอนด้วย
ต่อไปใคร
ยายจับหรือเปล่า
ยายจับแล้ว
ยายจับไปยัง
จับแล้ว
ยายจับเอาให้อาวุโสอาวุโส
แม่
ให้ย่าจับย่าจับอาวุโสก่อนอาวุโสก่อนลูกมาส่งมาลูกส่งมา
ยายยังจับได้เบียร์2 ลังเลย
อุ้ยหมานแท้ๆเนาะ
โอ้ อีหยัง
หมายเลข14
14
อ้าวพี่โก้ เก๋ทาย มอบให้ย่า
อ้าวแก้มยังไม่จับเหรอ
มันเหลืออะไร เกมจับยัง
เอาละต่อไปพี่โก้จับพี่โก้จับ เอ้ยแมนยูไปโก้เฮ้ย
เหลือ3 อัน
เดี๋ยวโก้จับขึ้นมาลูก ถ้าแมนยูพ่อให้20 บาทนะ
ไม่ยังไม่เอาแล้วก็สุดท้าย
เอา มา
ได้แน่นอน
ไม่เจนานนท์เหลือคนเดียว
โอ้ยครอบครัวเราเชียร์กันเนาะ
เอาก็เรียนละคนนะเออไปยอมได้เขาจะมอง
ปรากฏว่า หมายเลข7ครับ ของ แก้มใส
อ๋อแก้มใส
แก้มใสมามอบให้พี่โก้เร็ว
แก้มใสมาเป่ามนต์ให้เลยค่ะเนี่ย
แก้มใสจะเอาแมนยูใช่ไหมเอาอะไรก็ได้
ถ่ายรูปนิ่งพ่อถ่ายรูปนิ่ง
พัดลมเบอร์อะไรอ่ะ
พัดลมเบอร์อะไร เอามาตั้งไว้เฉยๆเหรอ
พัดลมของยายนั่น
เอางี้ไหม พัดลมเรามาเขียนหมายเลขหมายเลขเดียวแล้วเราจับใหม่ทุกคนใครจะได้
โอเคโอเค
มันเลย
พัดลมยายถามยายก่อน
ถามยายก่อนยายจะเด็
ไหนลูก
ถามยายก่อน
ไอ้ยะไอ้ยะ
มันเหลือ2 อันต้องแลกกันไหมอ่ะ
เดี๋ยว
สองคนสองคน
บอกว่าเลข6กับเลข9ก็คือกันมันคือกันเปียบเลย
เก้ากับแม่โอ้เลขเก้า
นั่น เลขอะไรลูก
เลขเก้าแมนยู
มันกลับหัวตรงไหน
มันดูหัวดิ
ด้านนี้ก็เลขนี้เลขนี้ก็อย่างนี้ เลขอะไรครับเลข9
จริงๆอ่ะมันเหลือสองอันต้องแลกกันอยู่แล้ว
เหลือสองคนเหลือสองคนแลกกัน
แก้มใส
มามอบลูกมอบ
เอาบันอันนั้นของผู้ใดนั่น
ของ
โอ้
กับของแก้มใสเลย
ยอุ่น
เอา
แค่นั้นแหละ
ทีนี้เหลือสองท่าน ถ่ายรูปยังเมื่อกี้
แก้มยังไม่ได้ถ่ายรูปนิ่งเลยลูก
ยังไม่ได้ถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายรูป พอเหลือนะออฟกับใคร
โก้โก้
แล้วก็ได้แอน
โก้ได้ยัง
จับไปแล้ว
เนี่ยเหลือสองคนนี่แหละเหลือสองคน
จับแล้ว
ก็เหลือแค่นี้แล้วเก็บ
อ้าวเรียบร้อย
อันนั้นก็เอาเฉยๆก็ฉันเนาะ
เออ
เหลือของใคร
เหลือของแก้มใสไง เหลือของแก้มใส
ฮะ
แก้มใสก็มอบให้นะออฟเลย
อ๋อแก้มใสมอบให้น้องออฟไหนของแก้ม
ก็อันนั้นแหละนั่นแหละ
นี่ไงแก้มมันก็ได้แล้ว
กูได้แก้มใสไง
โอ้ยอันย่าแดงย่า
อ๋อย่าแดงเป็นคนจับ
อ๋อเหลือย่าแดง
เมื่อกี้เป็นคนเริ่มต้นให้ย่ามอบให้ย่ามอบให้
ย่ามอบย่ามอบ
น้าออฟ
ของย่านั้นของย่าอ๋อ
เมื่อกี้ย่าเริ่มต้นนะเริ่มต้นรอบที่สาม
เฮ้ยบ้านเขาทำไมได้แต่ของเราแต่วะ
สุดท้ายอะไรไปเซลแก้มใสว่าแก้มใสเอากลับบ้านไม่ได้หรอก
มาจากการน้อง
ได้กลับไม่ดี
เดี๋ยวป้านามีรางวัลพิเศษให้
เริ่มต้นจากใคร เริ่มต้นจากอายุน้อยที่สุดครับเดี๋ยว อนุญาตให้สวดมนต์ครึ่งชั่วโมงครับ อนุญาตให้สวดมนต์ก่อนอมมาลุกกุ๊กกุยอมมาลุกกุ๊กกุย อย่าเพิ่งเปิดครับอย่าเพิ่งเปิดแม่ถือไว้ อย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวยืนรอเปิดพร้อมกันด้านหน้า กาฟิวมากาฟิวมา ยืนรอข้างหน้าเลยเราเปิดพร้อมกันครับ ให้พรให้พร จับได้หนึ่งอันแล้วยืนรอหน้าเวทียืนรอข้างหน้า ต่อไปไปแก้ม เฮ้ยเอาลุ้นรางวัลใหญ่ลุ้นรางวัลใหญ่ หนึ่ง เดี๋ยวแม่เจี๊ยบ คนที่ได้หมายเลขอะไรหมายเลขหนึ่งบอก คนที่ได้จะเป็นเลข500 1 2 3เปิดออกมา ใครได้ใครได้ มันรอดมาได้ยังไง รอดมา เอา
เอา
เดี๋ยว ยายให้บ่ยาย ไป
กระบะยังว่างอยู่ กระบะยังว่างอยู่ กระบะ
ฮะ
กระบะยังว่างอยู่ กระบะ
กระบะว่าง เสียงส่วนใหญ่เอา อ่ะรางวัล500อีกหนึ่งรางวัลครับ ของครูแอนทำฉลากมา เอาลีโอ เอาก่อนลีโอเร็ว เอาลีโอก่อนเฮ้ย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 เมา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 ดิเมาเมาดิเมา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  เอาละลีโอต่อไปกาฟิล กาฟิลครับแก้มใสคนต่อไป แก้มใสต่อไปเกม เอาละสาธุสาธุ500 500เอาละเอาฟังเสียงนับดีๆหนึ่ง สอง สาม ฮึฮึฮึของใคร ของใคร เอาฟังกติกาครับ ครอบครัวไหนได้ ครอบครัวนั้นต้องเพิ่มเป็นอีก500เป็น1,000ครับ แต่คนแรกไม่เป็นไรครับ คนแรกอนุโลม เริ่มจากคนที่สอง <laughs> มอบมอบมอบขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แกใส่ยัง
โอ้ยถ้าเก๋ได้
อยากเป็น
ไอ้เสือลายแม่
ไอเนี่ยอ๋อเคยน้อยก่อนใช่ไหม
เคยเล็กก่อน
เคยน้อยก่อน
พิธีกรไม่ต้องจับครับ ถ้าไม่มีใครเฮแสดงว่าของพิธีกร เอาแบบ fair play fair play
ต้นแหนหรือต้นบนแหนวะเอาต้นแหน
พร้อมยัง เดี๋ยวเดี๋ยวบ่จับบ่จับ มันลุ้น ถ้าสองคนนั้นเงียบแสดงว่าอันนี้ของพี่ เอายัง ถ้าเอาแล้วหนึ่ง
ไม่ได้นะ
สอง สาม แต่ แต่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  อ้าวออกได้ละมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูต้องดูต้องดู บอกแล้วบอกแล้ว
ไปแต่แรกแล้วใบที่สองน่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามไม่ได้500อ้าววนเวียน บอกแล้วบอกแล้วโอ้ลุกมอบลุกมอบ
เออหักแล้ว
อ๋อ บุกมาหาเจ้าของคืน
ตาอ้วมแล้วบ้านนี้
ขอให้ร่ำรวย
ขอให้ลูกร่ำรวยทุกคนทุกคน
มีตังค์มาหาพ่อได้เด้อ
สาธุ
เอาย่ามานะย่า
พ่อแม่
เดี๋ยวย่า ย่า ย่า ย่า
ขอให้ลูกๆหลานๆร่ำรวยทุกคนปีใหม่
ขอบคุณครับ ตัวแทนลูกมีใครจะว่ายังไง ขอขมา ตัวแทน ตอบ อันใดล่วงเกินไปในปีใหม่
ให้พ่อแม่ ตากับยายแล้วก็ย่าเนาะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง อะไรที่ล่วงเกินหรือว่าทำผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษขอขมาไว้ ณ ตรงนี้ด้วยนะคะ รักพ่อแม่ รักย่า รักตากับยายนะคะ ขอบคุณค่ะ
ว่าสิเซ็นเหล้าจักสามลังได้บ่เนาะ <laughs> อ้าว กิจกรรมดีๆ เนาะ หลังจากผู้ใหญ่ให้พรแล้วก็ลูกหลานก็ขอขมาเนาะ สิ่งที่มันไม่ดีลูกหลานได้ล่วงเกินไป ไม่ว่าจะเป็นลูกจากสายเลือด แล้วก็ลูกเขยที่เข้ามาร่วมเป็นสายเลือดนะครับ ทั้งสามคนนะครับ หลังจากวันนี้ไปก็โยนสิ่งที่มันเนาะไม่ดีทิ้งไป เริ่มต้นปีใหม่เราก็เอาเงินทองมาสู่ครอบครัวเราดีกว่าเนาะ กับความสุข อ้าว สนุกสนานกันต่อครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ได้ตังค์กันทั่วหน้านะ
ไป ไป เดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูป โอ้ เยอะเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับญาติพี่น้องต้นหงทุกคนเลยนะครับ ที่โอกาสทีมงานอิสระโปรเจกต์ในวันนี้นะครับผม ขอบคุณไปยังเสี่ยจากตัวเองนะครับ เทศบาลตำบลแม่ปูนะครับ
โอ้ มีตัวไหนแน่ก่อน
จะมาบิณฑบาต
กาฟิว แก้มใส ห้าคน อันนี้ก็ของแก้มใสกันหนึ่งเนาะ โอ้ ไหน หลายเถอะวะเฮา
โอ้
คนหลายห้าคนเลย
ครอบครัวเสนานนท์บอก โอ้ ได้หลายเถอะวะเฮา ได้ห้าคนเนาะ เอานะออฟมา ถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายรูป
อุ้มมาถ่ายรูปกัน
เอาก็สิมาให้คอยถือบ่ จังได๋
อาจจะก็ถือกัน เดี๋ยวเอาบ่
ถือเลย ถือเลย
ไปดูแชร์มันไม่หายแล้ว
เดี๋ยววิดีโอก่อน